เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นั่นเองนะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรของแอป x เจ็ด Game นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเปิดใหม่ ดูหน้าปกก็รู้แล้วว่าว่าน่าเล่นแค่ไหนนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนโหลดกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะมารีวิวให้ด้วยนะครับจะเติมเงินให้ดูด้วยนะครับในคลิปนี้นะโอเคก็ นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะสามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงกลางนะครับ หรือว่ากดดาวน์โหลดข้างบนก็ได้นะครับผมเรากดไปเลยนะครับ อ่ะผมบอกอย่างหนึ่งนะครับใครดาวน์โหลดกับช่องผมนะครับ จะมีเงินให้ด้วยนะครับผมสามารถเอาไปเติมในเกมได้เลยได้ทุกเกมเลยนะครับผมโอเคก็เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับให้ทำการติดตั้งแล้วไปเจอในแอปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอป x เจ็ด Game นะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ ให้เรามาทำการกด booster กันก่อนนะ เพื่อ ให้เกมนะมันไหลลื่นขึ้นนะ ใครยังไม่รู้จัก booster ตรงนี้นะครับ booster ตัวนี้นะครับจะทำการเปิด วี พี เอ็น ในเครื่องเรานั่นเองนะครับ ให้เราเอ่อเครื่องเรานะครับเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เกมโดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็ลื่นปื๊ดลื่นปัดเลยนะครับผมโอเค เท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้สบายๆแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม เอาเลยครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ต้องลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับผมสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับผมอ่าในวันนี้นะครับจะมาลงชื่ออีเมลด้วย เอ้ยไม่ใช่จะมาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนั่นเองนะครับนั่นคือด้านล่างซ้ายนั่นเองนะครับผมจะได้แบบเผื่อใครไม่มี Google อะไรอย่างนี้นะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับให้เราทำการกรอกจดหมายเอ้ยกรอกอ่าอีเมลนะครับในช่องนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอกรอกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อทำการกรอกอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะทำการกดรับรหัสได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผมกดรับรหัสแล้วเราก็ กดไปได้เลยนะครับ แล้วรอทำเอ่อรอหกสิบวินาทีนะครับ หรือว่าถ้ามันเกินกว่านั้นนะครับ ให้เรากดใหม่ได้เลยนะครับผมแต่หลักๆเลยก็ไม่เกินสามสิบวิหรอกนะถ้าเท่าที่ผมเล่นมากว่า เกือบร้อยเกมแล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะ ก็รอไม่ถึงสามสิบวินะ รอก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รหัสมาแล้วอย่างรวดเร็วนะครับผม นะใส่รหัสได้เลยนะครับ ก็รหัสก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม นะเป็นรหัสยืนยันนะว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับผมโอเคอ่ะเรากดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะในเกมก็จะมีระบบภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่า มันยังแบบ ทั้งจีนทั้งไทยตอนนี้ปนกันอยู่นะครับผมนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟเวอร์กันก่อนว่ามีกี่เซิร์ฟเวอร์นะสำหรับเกมนี้นะ โอ้ มีประมาณ สิบเจ็ด เซิร์ฟเวอร์นะครับ เท่าที่เห็นนะ โอเค เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมเอาตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ทางด้านแอป x เจ็ด Game นะครับ ก็อัปเดตใหม่เข้ามานะครับทำให้ปุ่มๆที่มันขวางหูขวางตามันหายไปแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม เราสามารถกดได้เลยนะครับ นี่ กดไปที่การแปลนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นภาษาไทยนะ นี่นะครับ นี่ครับ จะเจอคำว่า patch นะครับผมนะตรงนี้นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผม ตอนแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะตรงนี้นะภาษาแหล่งเกมนะให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ภาษาทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณแปดภาษานั่นเอง หรือหรือเจ็ดภาษาเจ็ดภาษานะครับผม สามารถเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับอ่าภาษามันก็จะสลับกันไปนะครับสำหรับจีนแล้วก็ไทยนะ มันยังแปลไม่แบบ มันยังแปลไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอันนี้นะ ฮีโร่อ่าเราได้ตัวอะไรมานะผมจำชื่อไม่ได้นะครับน้องคนนี้ ไม่มีชื่อภาษาไทยด้วยนะ เป็นชื่อภาษาจีนนะ เรามีทันจิโร่อยู่นะครับ โอเค แล้วเพลงเขาติดหูมากเลยนะ แต่ผมว่าน่าจะผมน่าจะโดนลิขสิทธิ์อะถ้าผมเปิดนะครับ ถ้าใครโหลดมาเล่นนะ แนะนำให้ฟังเพลงยาวๆเลยนะครับ อย่างมันนะ เพลงดาบพิฆาตอสูรนี่คือแบบเพลงที่ติดหูสุดแหละนะครับสำหรับอนิเมะนะโอเคมา ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังจะสอนอยู่นะ ระหว่างสงครามการต่อสู้ชับโอ้ภาพสวยนะครับ ผมอุ้ยมีข้ามได้ด้วยเหรอลองข้ามดิอุ้ยระบบมีระบบข้ามด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราสามารถข้ามได้เลยนะ ใครที่แบบว่ามีเวลาน้อยในการฟาร์มนะ สามารถกดระบบข้ามได้เลยนะตรงนี้ไหนลองใหม่อ๋อมันให้ไปทำการตามมันก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไว้ได้เนซึโกะมา เฮ้ยเนจิโมะ what the fuck <laughs> ทำไมมันชื่อแบบนี้ what โนชื่อเนซิโกะดิเนจิโมะ what หรือว่าเนซึโกะตอนเด็กอะ <laughs> เด็กหญิงอะเขาแปลอะไรวะเนี่ย แปลแปลกๆนะตรงนี้ โอ้โห แล้วเครื่องผมร้อนจี๋เลยอะค่อนข้างกินสเปคเลยนะเกมนี้นะ อ่ะโอเค เครื่องผมร้อนจี๋อาจจะมีอาการแหลกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไป อ่ะโอ้พอมันมองไม่เห็นแล้วมันค่อนข้างที่จะกดยากกว่าเดิมนะผมว่าโอเค เปิดสงครามมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันลอยมาได้ไงเนี่ย มันลอยได้ไงเนี่ย ขออนุญาตเลยแล้วกัน มันปิดได้ไหม ขออนุญาตปิดตรงการแปลแล้วกันนะ มันลอยเฉยเลย ปิดยังไงวะท่านผู้ชม อ่าปิดไม่ได้ด้วยนะ การแปลนี่มันค้างเติงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ช่างมันละกัน อัปเดตใหม่มาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียว โอเค นี่ครับ กดข้ามได้ไหม นี่กดข้ามได้มาโคตรแจ๋ว ผมว่าแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นเลยนะ ตรงนี้ ข้ามได้แบบรวดเร็ว กดรับไปก่อนนะครับสำหรับของตรงนี้นะ เขาบอกว่าเติมครั้งแรกลดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซื้อของในอ่าในคลังสินค้านะครับ ลดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ ถ้าโหลดจากช่องผมนี่คือยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะไหนลองไปดูที่ร้านค้าสักนิดหนึ่งโอ้โหดู ศูนย์จุดสาม หยวนนะ ศูนย์จุดสาม หยวนนะ ซื้อได้ปะตรวจสอบยอดเงินกันอุ้ย ตังพอนะ ตังพอนะ เอ่อ รับคูปองหก เอ่อ ทุกวัน ภายในเจ็ดวัน เฮ้ย อันไหนลองฮะ ผมมีปะโอ้ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เขาบอกรวมศูนย์หยวน แปลว่าเรามีอยู่ปะนะครับ เอาผมลองเติมดูดิ อุ้ย เดี๋ยวนะ สำหรับการเติมมีเอ่อ True Money ด้วยนะครับ Bank Transfer แล้วมีเอ่อ PayPal ด้วยนะครับ โอ้โห สบายเลย มี มี True Money แบบนี้ เลือกวันเกิด อ่าโอเค เดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้เลยแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามารถรับหลังจาก อุ้ย อ๋อ อันนี้คือรายวันนั่นเองนะ โอเค แล้วผมเติมไปแล้วด้วยฮะ อ่า ผมเติมให้ดูเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ชำระเงินเฉยนะครับ ก็ในบัญชีมีอยู่นะฮะสำหรับ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะเขาก็แจกตลอดนะครับผมลองไปดูได้ว่าในบัญชีคุณเอ่อมียอดเงินเหลือหรือเปล่า สามารถเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่าผมก็เติมให้ดูแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปสุ่มสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็อยากให้มาโหลดกันนะฮะอุ้ยเขาแจกสิบอันอ่ะลองสุ่มดูครับเผื่อจะได้อุ้ยเอซ่ามาอีกสิบอันโอ้แต่เขาไม่มี cutscene เลยนะ มาถึงแบบโหลดปั๊บเลยนะ มาถึงแบบโหลดเลยนะ อย่างแจ๋วอ่าสรรหาทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรให้ซื้อหรอกนะตรงนี้ สรรหาทั่วไปอ่ะโอ้โหร้อยครั้งนี่ใช้ประมาณสองหมื่นเพชรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านตัวก่อนละกันอิโนสุเกะเรามาแล้วครับอ่าอัปเกรดด้วยคลิกทีเดียวเราอัพเลย อัพเลย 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 อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ฝาก ไว้ด้วยนะ เผื่อใครจะเล่นกันนะครับ ผมลองตรวจสอบบัญชีด้วยว่ามีตังเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ สามารถใช้ได้เลยเพราะว่าแอป x เจ็ด Game เนี่ยแจกเยอะมากเลยนะครับผม แล้วถ้ายิ่งโหลดกับผมด้วยยิ่งแจกเยอะนะ ผมบอกเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเล่นอีกสักตาหนึ่งนะ ติดใจติดใจนะ ปึ๊บ นี่ตัวอะไรวะ อุ้ย อันนี้ข้างขึ้นเหรอ อสูรหมดเลยนี่มาตรงนี้ เอาพระเอกกับนางเอก เอ้ย พระเอกกับน้อง โอ้ มีถึงห้าตัวเลยนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่านะครับ อิโนสุเกะนำทางนำทัพหน่อย ญาติเลย ฟับฟับฟับ โอ้โห แรงจัด นี่แล้ว โอ้ย ใส่ฮิวด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
เป็นในใจได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างถ้าเธอให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.